วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับ ตัว Keyless Start นะครับผม จากรีโมทนะครับ มาดูการใช้งานนะครับ จากจอ LCD นะครับ นี่เป็นล็อกคลายล็อกนะครับ ล็อกนะครับ นี่คลายล็อกนะครับ ล็อกนะครับสตาร์ทนะครับผม นี่นะครับผมสั่งสตาร์ทได้ด้วยนะครับ ดับรถนะครับ
ฟังก์ชันต่อมานะครับผมเราจะเดินเข้ารถรถคลายล็อกเดินออกนอกรถรถล็อกนะครับผมตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับผมเดินเข้ารถครับผม รถคลายล็อกนะครับผม ครับเดินออกนอกรถนะครับผม สังเกตที่ไฟเลี้ยวนะครับผม นี่รถล็อกแล้วนะครับเดินเข้ารถอีกรอบครับผม ไฟเลี้ยวก็พริบรถคลายล็อกแล้วนะครับผม เดินออกนอกรถอีกรอบครับ ไฟเลี้ยวก็พริบแสดงว่ารถล็อกแล้วนะครับผม
ตัวนี้ยังมีฟังก์ชันนะครับ เปิดฝากระโปรงท้ายได้ด้วยนะครับ กด2ครั้งนะครับผม นี่นะครับ ข้างในก็จะเป็นปุ่มเดิมนะครับ นี่ก็จะเป็นปุ่มเดิมนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม ตาได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เราสตาร์ทรถอยู่นะครับ สามารถล็อกคลายล็อกได้ปกตินะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม ล็อกคลายล็อกได้ปกตินะครับ เวลาจอดในปั๊มเราไม่ต้องดับเครื่องนะครับผม ตัวนี้เราสามารถล็อกรถแล้วไปทำธุระได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมสนใจยังไงติดต่อได้ที่แม็กเลสนะครับผม สวัสดีครับ